สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมถูกใจสายช่างเหมือนเดิมนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ก็มาต่อกันเลยครับ อี พี ที่สองนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการ เช็ค mark นะครับ เช็ค mark ตั้งโซ่ราวลิ้นต่างๆครับ ก่อนที่จะประกอบเออก่อนที่จะ ถอดนะครับ ขออภัยนะครับ ก่อนที่จะถอดฝาสูบเสื้อสูบนะครับ เราก็ต้องมีการ ถอดก่อนนะครับ ถอดเช็คก่อนนะครับ แล้วก็เช็คโซ่ราวลิ้นอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบนะ ตรงขวานะผมได้เอาลูกบล็อกขันไว้หลวมไว้แล้ว แล้วก็หมุนออกได้เลยนะครับ ตรงฝาครอบตรงนี้นะ ตรงเรียกว่าฝาครอบฝาสูบ หรือว่าภาษาบ้านๆที่เราเรียกกันก็ว่าฝาครอบวาล์วแหละ ตรงที่ฝาตรงนี้นะครับ ถ้าถอดออกมาจะมีบูชอยู่หนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆบูชอยู่หนึ่งตัวนะ ดึงออกได้เลยนะครับเนี่ยบูชจะอยู่ตรงรูเนี่ย จากนั้นก็จะมี O-ring นะครับ ดึงออกได้เลยนะครับ ถ้ามันเก่าแล้วก็สามารถเอาทิ้งได้เลยเนี่ย O-ring ดึงทิ้งได้เลย ต่อไปก็จะใช้ประแจนะครับขันนะครับ จะเป็นเบอร์สิบสองนะใครจะใช้ประแจหรือว่าตัวทีหรือว่าลูกบล็อกอะไรก็ได้ขันนะก็หมุนเครื่องยนต์ให้ไปข้างหน้านะครับ เพื่อจะเช็ค mark ครับ ก็จะเป็นการเช็คว่าโซ่เราลิ้นของเรายานหรือเปล่าหย่อนหรือเปล่านะเนี่ย ก็หมุนเข้าไปข้างหน้า แล้วก็สูตรเดิมครับที่ผมใช้คือ รอให้กระเดื่องข้างบน ไอ ดี นะครับ กดลงไปแล้วก็เด้งขึ้นมา ถ้ามันเด้งขึ้นมาเสร็จแล้วก็มาดู mark ได้เลยนะครับ ที่ ตรงเฟือง mark นะครับ เฟือง cam นะครับ ตรงขีดนะครับ มันจะเท่ากับฝาสูบนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ตรงขีดที่เฟือง cam ครับ จะชี้ขึ้นฟ้าเลยครับ ก็จะเท่ากับขนานกับฝาสูบพอดีเลยนะครับ เนี่ยจะชี้ขึ้นฟ้าเลยนะครับ ขนานกับฝาสูบเลย หลังจากตั้งจังหวะอัดได้แล้วนะครับ เนี่ย mark ที่ cam ตรงแล้วนะครับ ก็จะไปดู mark ที่จานไฟนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะยากหน่อยครับ ต้องหาไขควงงัดนะครับ งัดให้ตรงครับ เพราะว่ามันมีแม่เหล็กและแม่เหล็กมันดิ้นกันครับ จานไฟมันดิ้นนะ ต้องหาแม่เหล็ก ต้องหาไขควงแบนครับ มาค่อยๆแทงแล้วก็งัดแล้วก็ ให้อยู่ตรง mark นะครับ เราจะใช้ mark T นะครับ งัดให้เจอนะ เอาไขควงแบนงัดให้เจอให้มันเป็นตรงขีดเห็นไหมขีดตัว T อ่ะ ถ้าเป็นตัว F ไม่ใช่นะครับ ตัว T นะครับขีดตรงนี้อ่า ดูแล้วก็อยู่ตามนี้เลย แล้วก็ขีดที่ฝาสูบก็ต้องตรงกันด้วยนะ อันนี้คือโซ่ราวลิ้นของเราไม่ได้หย่อนนะครับ ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับเนี่ย อันนี้คือเช็คไปแล้วก็คือไม่ต้องเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นคือใช้ของเดิมได้เลยนะ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ไล่ถอดสายเซนเซอร์ออกเลยนะครับ เนี่ย บางคันมันก็จะยากหน่อยนะครับ ก็เอาสเปรย์ฉีดหล่อลื่นดึงออกแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เก็บสายไว้ข้างหลังครับ จากนั้นก็จะมีน็อตที่ท่อ ไอ ดี นะครับ ท่อ ไอ ดี ตรงนี้ต้องใช้ ประแจเบอร์สิบขันนะครับ ถ้าหากว่าประแจเบอร์สิบมันขันไม่ได้นะครับ มันแน่นเกินไปก็ต้องใช้ลูกบล็อกเล็กนะครับ ถ้าใช้ประแจก็ ถ้าขันนะขันอาจจะออกได้นะ แต่อาจจะหลุดนะ ก็ต้องใช้ลูกบล็อกเล็กดีกว่า ผมได้ใช้ลูกบล็อกนะครับสองหุ่นนะครับในการคลายความแน่นนะครับ จากนั้นก็ใช้ประแจขันได้เลยนะครับ ประแจเบอร์สิบธรรมดาก็ได้ มันไม่แน่นนะครับ ถ้าออกแล้วอะถ้าออกจากความแน่นเสร็จแล้วมันไม่ไม่ยากแล้วนะครับ ก็สามารถใช้นิ้วอะถอดได้เลยนะครับ ทั้งซ้ายขวาครับเอาออกให้หมดเลยนะทั้งสองตัวทั้งสองฝั่งครับ ที่แป้นยึดท่อไอดีตรงนี้นะครับ ทำการยกท่อไอดีขึ้นมาได้เลยนะครับ แบบเนี้ย ก็จะมีโอลิงตกอยู่ข้างล่างเห็นไหมตรงฝาสูบอะ โอลิงตัวนี้ถ้าสภาพมันยังอ้วนอยู่นะ ก็ ล้างทำความสะอาดนะครับ ใช้ของเดิมได้ อย่าไปใช้น้ำมันล้างนะก็เช็ดเช็ดก็ได้ละเช็ดให้สะอาดแล้วก็ยัดไว้ที่เดิมอย่างเงี้ย มันจะอยู่ข้างใต้นะเห็นไหม ก็ใช้ของเดิมก็ได้นะ ถ้ามันยังดีอยู่อะต่อไปทำการแกะแจ็คตรงนี้นะครับ จะเป็นแจ็คออกซิเจนเซนเซอร์ แกะแจ็คออกได้เลยนะครับ แจ็คตัวนี้สายจะต่อเชื่อมไปถึงฝาสูบนะครับ สามารถดึงออกได้เลยนะ แบบเนี้ย ถ้าใครจะเอาคาไว้ที่ฝาสูบก็ได้นะ ถ้าไม่เอาออกอ่ะ ผมจะคาไว้แบบนี้เลยผมไม่ออกแล้วก็เวลาทำก็ต้องระวังด้วย อย่าให้สายมันขาดนะ เพราะว่าราคามันก็เอาเรื่องอยู่ตัวนี้ ต่อไปก็จะขันน็อตที่แคมออกมานะครับ เป็นเบอร์สิบสองนะ ผมจะใช้ตัวจับที่สร้างเองขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมจะไม่ใช้บล็อกลมยิงนะ เพราะว่าถ้าใช้บล็อกลมยิงอ่ะ เกิดการกระชากโซ่นะครับ แล้วก็ ขากดโซ่ข้างในที่ ข้างในใต้จานไฟอ่ะ มันชอบมันชอบบินนะครับ มันชอบจะงอนะครับ ก็ใช้แบบเนี้ยคือมาตรฐานกว่านะครับ เราใช้แรงมือเราน็อตของเราไม่เสียหายนะครับ แบบเนี้ยใช้เครื่องมือพิเศษส่วนตัว หรือว่าใครจะ ดี ไอ วาย ขึ้นมาเองก็ได้ จากนั้นก็หมุนน็อตเบอร์สิบสองออกมาได้เลยนะครับ น็อตตัวนี้ก็ ดูดีๆด้วยนะ เป็นน็อตพิเศษนะครับ อย่าเอาน็อตตัวอื่นมาใส่นะ อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั้นนะ จะเป็นสภาพนี้นะครับ จะมีแหวนด้วย เก็บไว้ให้ดีนะครับ อย่าเอาไปเอาตัวอื่นมาใส่นะ ก็คืออยู่ตัวไหนก็คืออยู่ตัวนั้น จากนั้นก็ทำการเอาเฟืองออกได้เลยนะครับ เนี่ย เฟือง เฟืองแคมนะครับ หาคีมหาไขควงแหย่อะไรก็ได้ ค่อยๆแหย่แล้วก็ให้มันหลุดออกมานะครับ ถ้า mark ตรงมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะ แบบเนี้ย จะมีขีดขีขึ้นฟ้านะครับ ก็เวลา mark ตรงก็ให้มันอยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ การถอดโซ่นะครับ การถอดเฟืองแคมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับ ค่อยมาถอดฝาสูบกันต่อนะครับ ก็จะทำเป็น อี พี แยกต่อไปเยอะๆนะครับ ก็ถ้าทำคลิปเดียวเลยมันจะยาวเกินไปนะครับ เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ